เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับนี่ไส้เดือน AF ล้วนๆนะครับหนึ่งกิโลนะ เรามาทายกันว่าไส้เดือนหนึ่งกิโลเนี่ยมี ประมาณกี่ตัวนะไส้เดือน AF นะครับล้วนๆนะนี่เราชั่งเผื่อดินไว้นิดนึงนะ หนึ่งจุด หนึ่ง ขีดนะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนับดูนะครับว่าไส้เดือนหนึ่งกิโล AF จะได้ไส้เดือนประมาณกี่ตัวเพื่อนๆลองทายกันดูนะครับ ตอนนี้ไส้เดือนหนึ่งขีดอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดตัวนะแปดสิบแปดตัวนะถ้าหนึ่งกิโลก็จะมีไส้เดือนประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ตัวนะถ้าตัวเล็กมากก็ได้เกือบพันตัวนะครับผมนี่ สังเกตเวลาดึงครับ เวลาออกมานี่ครับมันจะยืดตัวนะแต่กลับด้านนั้นมันตัวจะใหญ่นะนี่ นี่ครับ ตัวยาวมากนะ นี่คือไซส์ใหญ่นะถ้าเกิดไซส์เล็กมาก็จะได้ตัวเยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆประมาณหนึ่งกิโลได้ประมาณเก้าร้อยตัวแปดร้อยแปดสิบถึงเก้าร้อยตัวนะครับถ้าไซส์